Guest speaker ลำดับถัดไป ขอเสียงตบมือดังต้อนรับ ร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดราช
สวัสดีครับ ครับผมร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดราชนะครับชื่อเล่นชื่อเดี่ยวนะครับ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับแล้วก็มีความยินดีมากๆที่มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับเพราะว่าผมก็เคยนั่งที่แบบนี้เหมือนกับพวกท่านนะครับแล้วก็มี รุ่นพี่หลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จเขามาเล่าสู่กันฟังทำให้ผมมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนธุรกิจจนเติบโตจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับ จะมีผมมาอยู่ในธุรกิจที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีผู้หญิงคนนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจีรนันท์เทิดไทยวรกิจด้วยครับ แค่นั้นไม่พอนะครับ มีโอกาสแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีต้นแบบที่ดีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับก็เราก็ยากที่จะสำเร็จนะครับ เดี๋ยวปรบมือครั้งเดียวนะครับให้กับต้นแบบหลายๆท่านของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตองธรรมกรสุทนะนะครับพี่หมูวิสูตรเดชะภัทรวสุนะครับพี่มิ้นแม่อีทคุณทารินและคุณพวงแก้วอุเทนรัตน์นะครับพี่เหน่งพี่คิม แล้วก็คุณเจอรี่เคเคหลุยส์ครับปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารู้จักกันหน่อยนะครับใคร ยังไม่ได้เป็นผู้ร่วมธุรกิจครับใครเพิ่งมากับเอายองครั้งแรกเลยมีไหมครับยกมือหน่อยได้ไหมครับ ต้อนรับเพื่อนใหม่ของพวกเราหน่อยได้ไหมครับ นะฮะ ผมเล่าประวัตินิดนึงนะครับจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอดีตผมเป็นนายตำรวจนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ฟูลไทม์กับอุยองแล้วนะครับ อดีตผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งหล่อไหมครับ หล่อไหม นะเขาบอกเขาเรียกว่าอะไรนะซ็อกกราวใช่ไหมนะครับไม่แพ้กันนะครับก็ ตอนฝันครั้งแรกของผมเนี่ยในชีวิตก็คือผมอยากเป็นนักเรียนนายร้อยครับ เพราะว่ามีพี่ๆที่เขาแต่งชุดหล่อๆใช่โอ้โหพวกนี้คือใครเนี่ยทำไมเขาแต่งตัวแปลกดีคนอื่นไม่มีสิทธิ์แต่งแบบนี้นะโอ้มันยิ่งใหญ่มากเลยสาวๆก็กรี๊ดกันเราอยากเป็นไหม ผมก็อยากเป็นครับก็เลยมุ่งมั่นสอบนะครับอ่านหนังสือนะครับตี 2ทุกวันนะครับเพื่อเป็น นักเรียนเตรียมทหารนะครับก็มีโอกาสได้เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่43นะครับแล้วก็เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่59นะครับ ผมคิดว่าชีวิตผมเสร็จแล้ว ก็สอบเข้าได้แล้วนี่ โหเดี๋ยวก็ได้เป็นเจ้าคนนายคนแบบที่พ่อแม่ก็สอนกันมาจบไปมีงานทำถ้าไม่เกเรนะตั้งใจทำงานก็จะได้เป็นนายพล สวยหรูไหม ชีวิตจริงท่านว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับ เงินเดือน 7,810 บาท ใช้พอไหมครับ ก็เริ่มไม่พอแล้วพ่อบอกว่าอย่าบ่นลูกเพราะสมัยพ่อนะ พ่อได้เงินเดือน400เองพ่อบอกว่าเป็นตำรวจนะพ่อเป็นเริ่มเป็นพลตำรวจสมัยพ่อนะพ่อได้เดือนละ400เอง ผมก็เลยถามพ่อ400สมัยก่อนน่ะแล้วเมื่อก่อนทองบาทเท่าไหร่ อ๋อพ่อบอกทองบาทละ300โอ้โหพ่อเป็นแค่พลตำรวจพ่อจบมาปุ๊บพ่อซื้อทองได้ตั้งบาทหนึ่งลูกเป็นร้อยตำรวจตรีจบมาปุ๊บซื้อทองได้กี่บาทครับตอนนี้ หมายความว่าไงครับหมายความว่าโลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วแต่เงินเดือนขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อชีวิตก็ต้องปรับต้องแต่งนะครับเมื่อสังคมมันเปลี่ยนนะครับสิ่งต่างๆทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเขาเลี้ยงเราไม่ไหวหรอกครับถ้าคุณไม่วางแผนชีวิตตัวเองไม่ปรับตัวตัวเองอนาคตเราอาจจะเอ้ย รัฐบาลให้ไม่พอเลยอ่ะลูกหลานไม่รู้ไปไหนอ่ะ จริงไหม <laughs> ก็รู้อยู่ว่าอนาคตอาจจะจบแบบนี้ทำไมเราไม่เปลี่ยนเกมก่อนจริงไหมนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ครับ ก็เลยใช้ชีวิตไปสนุกสนานครับแบบนักเรียนนายร้อยมีความสุขมากนะครับตอนนั้นรู้ไหมผมคนไหนรู้ไหม เหมือนกันหมดเลยนะครับ คนนี้หล่อไหมครับ หล่อมากนะครับก็ใช้ชีวิตไปครับตอนนั้นก็เดินตามเส้นทางครับก็ใช้ชีวิตเหมือนนักเรียนนายร้อยทั่วไปครับเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ก็มันนะครับ ได้อาบน้ำแบบนี้นะครับใครสนใจอาบน้ำในอ่างธรรมชาติสุดหรูกับชายฉกรรจ์เหล่านี้บ้างไหมครับ <laughs> มีไหม เห็นไหมครับที่เป็น6ลูกเห็นไหม ซิกแพคอะครับ เพื่อนๆผมตอนนี้ก็6ลูกกลายเป็นลูกเดียวหมดแล้วนะครับเพราะว่า ก็เป็นสิ่งยืนยันว่าสังขารไม่เที่ยงนะครับ <laughs> นะฮะ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยครับผมก็เดินตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ตอนแรกก็คิดว่ารู้แล้วว่าฉันจะไปไหน แต่จริงๆแล้วคิดจริงๆไหมชีวิตฉันต้องการอะไรกันแน่ตอนนั้นยังนะครับเพราะว่าสนุกแล้วก็อยู่ในกรอบแบบเดิมๆนะครับ จนวันหนึ่งมีเพื่อนสมัยอนุบาลนะครับคุณจูนผมมาที่นี่เพราะว่าคุณจูนน่ารักครับ เธอสวยมากนะครับแล้วก็เธอบอกว่าเธอทำธุรกิจกับ Unilever อยู่ด้วยความเป็นเพื่อนกันผมก็เลยมานะครับ พอเข้ามาในอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายเอายองเนี่ยมันทำให้ผมเริ่มคิดจริงจังครับว่าตกลงสิ่งที่ผมต้องการในชีวิตคืออะไรกันแน่ นะครับมันก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ชีวิตนะครับ โจทย์ชีวิตนะครับใครเคยถามตัวเองแบบนี้บ้างครับ เราจะทำงานที่ไหนดีเราจะทำงานอะไรดีใครเคยถามบ้างครับตอนที่เราเรียนจบมาใครเคยถามบ้าง ถามไหม ไม่ถามหรือก็ทำอะไรก็ได้เหรอ <laughs> เคยถามไหมแล้วเราเลือกงานเราเลือกไงครับ งานแบบไหนงานสบายๆเงินดีๆชอบไหม แต่หาง่ายไหม ไม่ง่ายนะครับงานที่เรียนมางานที่ถนัดงานที่คุ้นเคยงานที่ชอบ
ชอบ
แต่ที่เด็ดที่สุดก็คืองานที่เขารับเราเป็นที่แรก เพราะอะไรเดี๋ยวกลัวที่อื่นไม่รับนะครับ พอทำไปทำมาทำไป3 ปี 5 ปีไอ้ที่เคยสบายเริ่มไม่ค่อยสบาย ก็ใช้ไม่ค่อยพอนะครับไอ้งานที่คุ้นเคยก็เริ่มเบื่อ ใช่ไหมงานที่ชอบก็เริ่มไม่ค่อยชอบแล้วทำไงดีครับ เปลี่ยนงานไปเรียนต่ออัปเกรดตัวเองต่อโทต่อเอกแล้วก็กลับมาหางานใหม่แล้วใช้โจทย์แบบไหนเลือกงานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับงานที่ชอบที่ชอบเหมือนเดิมนะแต่เคยถามตัวเองไหมว่าเรื่องสำคัญจริงๆในชีวิตเราเคยถามไหมครับว่างานนี้มันเหมือนพาหนะที่เรากำลังขับเคลื่อนไปเคยถามไหมว่าจริงๆแล้วมันพาเราไปไหน มันพาเราไปถึงที่ที่เราต้องการได้จริงไหม เคยถามไหมครับใครเคยถามยกมือ ว้าว เห็นคนรวยอยู่ลำไหลนะครับ คราวนี้ ผมก็สงสัยครับเอ๊ะแล้วยังไงเนี่ยชีวิตเราจะไปยังไงต่อนะครับก็มีโอกาสได้ศึกษาโจทย์ชีวิตของคนอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นคน 5% ของทั้งโลกก็คือคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยนะครับโจทย์ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้ครับ มันมีคำถามง่ายๆ3ข้อที่คนประสบความสำเร็จในชีวิตควรจะตอบตัวเองได้นะครับ ข้อที่1ก็คืออีก 3-5 ปีเราอยากจะมีชีวิตแบบไหน ใครเคยถามตัวเองบ้างครับอีก 3-5 ปีฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหนหรือทำงานมันไปเรื่อยๆอ๋อเอาปรบมือให้เศรษฐีหลายๆท่านหน่อยได้ไหมครับ สำหรับผมเองเนี่ยตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจผมเริ่มถามตัวเองครับสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ1ผมอยากมีรายได้6หลักมั่นคง รายได้เดือนละแสนแบบมั่นคงจินตนาการเลยครับว่าวันนั้นที่เรามีรายได้เข้าบัญชีเดือนละแสนเราจะรู้สึกยังไง บางคนอาจจะน้อยสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมมันก็เยอะแล้วในตอนนั้นนะครับ ถ้าอยู่อาชีพเดิมได้ไหมครับ ได้ไหม ก็ขยันผิดที่ก็อาจจะไม่ได้นะครับข้อที่2ผมไม่อยากมีเจ้านายเป็นของตัวเอง นะครับข้อที่3ผมได้ยินคำคำหนึ่งแล้วผมใฝ่ฝันมากในอดีต ท่านเคยได้ยินคำว่า work when I want ไหม ฉันจะทำงานในเวลาที่ฉันต้องการจะทำ คุณว่าตอนที่ผมยังรับราชการผมมีสิทธิ์พูดคำนี้ไหม ผู้กำกับสั่งเอ้าผู้กองไปทำนั่นทำนี่หน่อยอ๋อนายครับผม work when I want สามารถไหม ไม่สามารถจริงไหมแต่วันนี้ผมให้เอาย้องหน่อยได้ไหมครับที่ทำให้ผมมีสิทธิ์นี้โดยชอบธรรมนะครับ คราวนี้คำถามข้อที่2เขาบอกว่าอ่ะคุณรู้แล้วสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะครับแล้วสิ่งที่ทำอยู่ให้ได้ไหม ผมก็คิดหน้าคิดหลังไอ้ที่ผมต้องการเมื่อกี้ได้ไหมครับ ไม่ได้แน่เลยเว้ยถ้ายังอยู่อย่างนี้ไม่ได้แน่แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากได้ในชีวิตก็คือ ผมเชื่อว่าเรามีศักยภาพที่จะทำทุกสิ่งให้มันดีที่สุด ผมจะเดินไปบอกผู้กำกับได้ไหมครับ นายครับ ผมอยู่ข้างนอกผมทำธุรกิจผมได้เดือนละเป็นแสนเลย ผมเป็นร้อยเอกผมไม่เป็นได้ไหมสารวัตรผมขอเป็นผู้กำกับเลย ได้ไหม แต่ธุรกิจนี้มีข้อจำกัดไหม
ได้ไหม
ไม่มีนะครับข้อที่3ตกลงสรุปแล้วอะไรล่ะที่จะตอบโจทย์เราธุรกิจอะไรครับ ธุรกิจอะไร อ๋อยังมีแฟนพันธุ์แท้อยู่ในห้องนะครับ สำหรับผมตอนนั้นสิ่งที่ผมมีคือธุรกิจอาวยองนะครับ มาดูสิ แล้วถ้างานนั้นน่ะงานที่บอกว่าจะตอบโจทย์ชีวิตเราได้อ่ะเป็นงานที่เราไม่ค่อยชอบอ่ะ เป็นงานที่ไม่ถนัดอ่ะ เป็นงานที่คุ้นไหมก็ไม่คุ้นเคยอ่ะ คำถามคือแต่ถ้ามันตอบโจทย์ชีวิตคุณได้คุณเอาไหม เอาไหมครับ เอาชีวิตพวกเราเองมั่นคงไหมครับ บางคนเป็นเสาหลักของครอบครัวบางคนเป็นผู้ตามอยู่ในครอบครัวแต่คุณว่าเสาหลักมั่นคงไหมจะอยู่กับเราตลอดไหม ถ้าวันหนึ่งเสาหลักเป็นหลักลอยเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วคุณว่าอาชีพผมเสี่ยงไหม เสี่ยงนะครับเมื่อวานเพื่อนผมนะครับรุ่นเดียวกันเสียชีวิต แล้วก็ไม่ได้ไปลบลาค่าฟันกับใครด้วยอุบัติเหตุครับ แล้วเมียทำไงครับ ลูกทำไง นะครับ แต่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับในธุรกิจนี้นะครับสิ่งที่เป็นการันตีให้ผมมั่นใจมากๆเพราะว่าผมเข้ามาทำธุรกิจกับผู้แนะนำของผมเนี่ยในสายงาน ผมมาทำกับเขาตั้งแต่รุ่นพ่อ รุ่นพ่อเสียไปวันนี้มีหนุ่มหน้ามนอายุเท่าผมเลยครับมารับมรดกครับรายได้สะสม30 ล้าน นะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับครอบครัวอุเทนรัตน์หน่อยนะครับมีตัวอย่างจริงนะครับผมก็รู้เลยว่าชีวิตผมจะมั่นคงขึ้นได้นะครับ ถ้าเราไม่อยู่แล้วแต่รายได้เรายังมีครอบครัวอยู่ดีไหม แสดงว่ารายได้ไม่ได้ขึ้นกับตัวเราจริงไหมแต่มันขึ้นกับสิ่งที่เราสร้างไว้นะครับ คุณว่าชายฉกรรจ์เหล่านี้เหมาะกับธุรกิจอาวยองไหมครับ เหมาะไหม เหมาะไหม คนถามนี่คือโอ้พี่ไม่เหมาะธุรกิจนี่น้องเหมาะไหมแล้วพี่แล้วผมเหมาะไหม ตอนเด็กๆนะครับเพื่อนชวนมาเอ้ยเดี๋ยวตรวจผมตรวจผม มันมีเครื่องตรวจผมใช่ไหมชั้น11เอ๊ะมันตรวจตรงไหนวะ นะครับตรวจผิวตรวจผิวไม่ต้องตรวจก็รู้ว่าแย่ นะครับ แต่จริงๆถ้าถามว่าเหมาะไหมเนี่ย ลองคิดเล่นๆครับใครคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับธุรกิจนี้บ้าง โอ้ไม่โอ้มี แกล้งยกนะเนี่ย <laughs> ใครคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับ ความร่ำรวยบ้าง ใครคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับเงินบ้างครับ อย่าเอาเงินมาให้ฉันฉันไม่ถูกกับเงิน มีไหม คุณถ้าวันนี้พูดถึงชาเขียวคุณนึกถึงใครครับ คุณตันสมัยก่อนก็ทำธุรกิจอะไรเวดดิ้ง คุณว่ามีคนเขารู้ไหมว่าคุณตันจะเหมาะกับชาเขียว เคยดูเถ้าแก่น้อยไหมครับละครเขา หนังเขาเคยดูไหม ก่อนทำสาหร่ายเขาทำอะไรครับเขาคั่วเกาลัดอยู่ในห้าง ระหว่างที่เขาคั่วเกาลัดอยู่ใครจะรู้ไหมว่าเขาเหมาะกับสาหร่าย ผมเองก็ไม่รู้ครับผมเข้ามาในธุรกิจนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะเหมาะไหม แต่สิ่งที่บอกผมก็คือมันตอบโจทย์ชีวิตได้ถ้ามันตอบโจทย์ชีวิตได้คนที่จะทำให้เหมาะใครครับ เรา จริงไหมใครจะเป็นคนบอกว่าเหมาะไม่เหมาะกับอะไร ตอนแรกนะตอนที่เราเป็นนักเรียนมัธยมเรายังไม่จบอะไรเลยเรายังบอกได้ไหมว่าเราเหมาะกับอะไร แต่เราไปเรียนใช่ไหมทำให้ตัวเองเหมาะใช่ไหมเหมือนกันครับในธุรกิจนี้ก็เหมือนกันใครคิดว่าตัวเองลิขิตชีวิตตัวเองได้บ้างครับ ปรบมือให้กับทุกท่านที่ลิขิตชีวิตตัวเองได้ด้วยนะครับ ขอรูปหน่อยนะครับ ไม่ได้ว่าใครนะครับ คืออย่างนี้ครับ คนก็ถามครับว่าเอ๊เป็นนายร้อยอยู่ดีๆมาทำธุรกิจอย่างนี้ทำไมนะครับคือคนไม่เข้าใจอ่ะและผมก็จะโดนตลอดครับเวลาอยู่โรงเรียนนายร้อยเป็นโรงเรียนประจำใช่ไหม ใครเริ่มทำธุรกิจแล้วโดนแซวบ้างครับมีไหม โอ้เยอะนะใช่ไหมเรามีฝันแต่เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำคืออะไรเขาก็แซวไปตามภาษา แต่ผมเนี่ยหนักเลยนะ เช้าตื่นมาก็เจอเพื่อน อาบน้ำก็เจอเพื่อนกินข้าวก็เจอเพื่อนเจออยู่ตลอดทั้งวันน่ะพอเดินมาเอ้ยหนุ่มอาย้องมาแล้ว <laughs> ใช่ไหม บางคนหนักเลยเขาว่ามึงไปตุ๊ดพอมึงทำอาย้อง คือเจอเยอะครับเจอมาเยอะแต่ว่า ตอนแรกผมก็อายไหมตอนแรกผมก็อายตอนแรกผมก็กลัวเสียลุกไหมโอ้เป็นนักเรียนร้อยมาทำก็กลัว แต่พอตั้งสติดีๆนะครับลองคิด ให้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ย คุณว่าทุกงานทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจมีคุณค่าไหม มีไหม เป็นหมอคุณค่าเขาคืออะไรครับ ทำให้คนป่วยหายป่วยรักษาสุขภาพใช่ไหมคุณครูทำอะไรครับ ทำให้เด็กมีความรู้จริงไหม ตำรวจทำอะไรครับบำบัดทุกข์บำรุงแล้วธุรกิจเราอ่ะคุณค่าของธุรกิจเราคุณว่าคืออะไร ผมถามว่าคนที่ชวนผมมาเนี่ย ผมจะลืมเขาไหมวันนี้ เขาทำให้คนที่มีรายได้10,000 กว่าบาทกลายเป็นคนที่มีรายได้หลักแสนชีวิตไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปผมคุณว่าเขาควรได้รับเกียรติไหม ควร ใช่ไหม คุณคนนี้มีเกียรติไหมครับ ก็คือเจ้าถุยนะครับ เจ้าถุยมีเกียรติไหม ผมอยากจะบอกว่าคุณค่าของเขามหาศาลนะครับเขาสร้างชาติเรานะเขาทำให้เรามีข้าวกินกันใช่ไหมตั้งแต่อดีตโบราณ แต่วันนี้ที่เราเหยียบย่ำเขาที่เราขี่เขาได้เพราะอะไรคุณว่าที่เราขี่เขาได้เพราะอะไร คุณรู้ไหม รู้ไหม เพราะว่าเขายืนอย่างนี้ไง เข้าใจผมไหม เพราะพอเขายืนอย่างนี้คนก็ขี่ได้ ถ้าลองไอ้คนเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันยืนอย่างเงี้ย คุณว่าขี่เขาได้ไหม โดนขวิดตายแน่นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คืออะไร มุมมองของคนอื่นมันไม่ได้สำคัญเท่ากับมุมมองของตัวเองในการทำธุรกิจ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณค่าของธุรกิจคุณคืออะไร นะ มันจะมีอาชีพไหนในโลกครับมันจะมีสักกี่อาชีพที่คุณสามารถร่ำรวยบนความร่ำรวยของคนอื่น คุณทำธุรกิจนี้คุณจะร่ำรวยคุณต้องพัฒนาใครบางคนคุณจะต้องให้โอกาสใครบางคนคุณต้องสร้างใครบางคนให้เขาร่ำรวยและคุณก็ ร่ำรวย happy ไหมร่ำรวยบนความร่ำรวยของคนอื่น แต่ส่วนมากถ้าคนอื่นรวยเป็นไง ถ้าเพื่อนฉันได้ขึ้นสารวัตร ตำแหน่งมันก็จะน้อยลงหนึ่งตำแหน่ง ไอ้ที่นั้นที่ฉันอยากจะไปแต่ถ้าเพื่อนฉันได้ไปฉันก็ไม่ได้ไปนะครับคือผมคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของอาชีพแต่มันเป็นระบบอย่างนี้ทุกอาชีพแต่ในอุตสาหกรรมนี้ถ้าคุณยิ่งทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จทำให้คนอื่นยิ่งร่ำรวยคุณร่ำรวยคุณ happy ไหม happy นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง product ในสิ่งที่คุณทำในธุรกิจที่คุณทำ คุณว่าผู้หญิงเนี่ย เป็นฝ้าอยู่วันหนึ่งถ้าฝ้าเขาหายเขามองกระจกแล้วเขาจะรู้สึกไงกับชีวิตครับ คุณว่าถ้าเขาไปสมัครงานเขาจะมีโอกาสได้งานที่สร้างชีวิตเขาไหม บุคลิกดีขึ้นจริงไหมอย่าบอกนะไม่มีคนดูคนที่หน้าตาทุกวันนี้สมัครงานทำงานติดต่อพบปะผู้คนมีอิทธิพลไหมครับ เพราะคุณกำลังเปลี่ยนชีวิตหลายๆคนปรบมือให้งานที่มีเกียรติของพวกคุณหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับพวกนี้นะแต่ว่าฝังใจนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เล่าครับมีบ้างแหมมีมาเซลมีอันนี้มีอย่างนี้ครับ โอ้ย ตำรวจนอกคอก ทำไมไปทำมีเพื่อนแซวนะคือจริงๆลืมไปแล้วแต่อยากให้ข้อคิดครับเพราะผมคิดว่าใครหลายๆคนเจอแบบนี้ในการไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่มันยิ่งใหญ่เกินที่เขาจะเข้าใจ นอกคอกนอกคอกอะไรเงี้ยผมก็บอกอยากจะบอกเหลือเกินนะครับผมอยู่นอกคอกมา8 ปีเนี่ยอยู่ข้างนอกสบายกว่าอยู่ในคอกเยอะเลยนะครับ นะ อย่างที่ผมบอกครับธุรกิจนี้มีเกียรติไหมผู้หญิงคนนี้นะครับทั้งตำรวจทั้งทหารในอาวิยองนะครับซึ่งมีเยอะมากตอนนี้นะครับคงไม่ลืมผู้หญิงคนนี้แน่นอนนะครับคุณตองธรรมกรสุทนะนะครับคนที่สร้างนักเรียนนายร้อยจากไม่มีอะไรเลยนะครับให้ประสบความสำเร็จวันนี้ครับปรบมือให้พี่ตองหน่อยนะครับ ก็ดีนะแต่ไม่พร้อมอ่ะ คุณคิดว่าผมพร้อมไหมวันแรก นะ พี่เจอรี่พร้อมไหมครับรู้จักพี่เจอรี่กันแล้วเนาะ พี่เจอรี่เขาพร้อมไหมวันแรก พร้อมครับพร้อมด้วยหนี้18 ล้านมาทำธุรกิจ แต่อยากจะบอกว่าในอุตสาหกรรมนี้ในธุรกิจนี้นะครับต่างคนต่างที่มานะครับเราไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดการศึกษาไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุนะครับ ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงศึกษาและลงมือทำจริงนะครับมันคือหนทางไปสู่ความพร้อมที่จะสำเร็จ ไม่มีใครพร้อมตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วคุณพร้อมที่จะศึกษาและทำจริงไหม ถ้าพร้อมทุกท่านสำเร็จได้ปรบมือทุกท่านหน่อยนะครับ หลังจากที่เข้าใจเริ่มเข้าใจโลกเริ่มเข้าใจความจริงของธุรกิจนะครับแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังนะครับ อยากจะบอกว่าผลลัพธ์มันหอมหวานมากๆชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นนักเรียนเลยครับอยู่ๆเด็กไม่เคยสร้างรายได้อะไรให้กับชีวิตเลยนะครับขอพ่อแม่มาตลอดเข้าเรียนได้ร้อยก็ไม่เคยเลยนะครับแต่พอเริ่มทำธุรกิจนี้นะครับตอนเป็นนักเรียนนะจันทร์ถึงศุกร์ผมอยู่โรงเรียน ผมจะว่างวันเสาร์ออกมาทำธุรกิจวันเดียว ทำไปทำมาครับแนะนำไปเรื่อยๆนะครับเกิดองค์กรนะครับ ปี 2004 ครับผมมีรายได้ต่อเดือนประมาณ 8,000 บาท happy ไหม มากกว่าตอนจบอีก จริงปะ 8,000 บาทครับโอเคไหมเด็กปี 2โอเคมากๆนะครับ ปี 2005 ครับผ่านไป1ปีนะครับผมมีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 40,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาทนี่ยศอะไรครับ พันเอกพิเศษถึงพลตรีอายุประมาณเท่าไหร่ครับ50นะครับ มันลดระยะเวลาชีวิตได้ไหมธุรกิจนี้ โอ้ได้มากๆนะครับ พอปี 2006 ครับรายได้ของผมเดือนละ 90,000 แม่ลูกอยากลาออกแล้ว แต่แม่บอกว่าลูกทนไปก่อนนะ เดี๋ยวอดสาเรียนมาแล้วก็อยู่เป็นก่อนเป็นไปก่อนแต่ผมไม่ได้เสียดายเวลาที่ผ่านมานะผมเสียดายเวลาที่กำลังจะมาถึง นะครับก็พอติดยศร้อยตำรวจตรีก็เดือนละประมาณ 140,000 คิดทุกวันครับอยู่ทำไม <laughs> นะครับ ก็คือมันอิสระไงเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีทุกอาชีพมีคุณค่าทุกอาชีพแต่อาชีพไหนตอบโจทย์ชีวิตเราได้มากกว่ากันนะครับ อันนี้รถครับถึงแม้จะเป็น Toyota Vios แต่มันคือฝีมือของนักเรียน นักศึกษาปีที่3พร้อมออก Toyota Vios 1 คันนะครับ ท่องเที่ยวต่างประเทศนับไม่ถ้วนนะครับหลายมากนะครับ แล้วก็ได้ทุนการศึกษาด้วย นะครับก็ส่งตัวเองเรียนผมสงสัยมานานแล้วครับตอนที่ เข้ามาในธุรกิจนี้ใหม่ๆทุกคนจะสอนธุรกิจเครือข่ายมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ผมอยากไปดูโลกข้างนอกว่าแล้วธุรกิจอื่นเป็นยังไง ก็ไปเรียนต่อปริญญาโทครับ เรียนไปเรียนมารู้เลยว่าโอ้ธุรกิจอื่นปัจจัยเยอะมากธุรกิจเครือข่ายบริษัทระดับโลกอย่างนี้ support คุณเนี่ย มันง่ายมากๆแล้วนะครับแล้วก็ไม่พอครับก็ยังส่งเสีย ภรรยานะครับเรียนจบปริญญาตรีอีกหนึ่งใบนะครับขอบคุณรายได้จากเอายองนะครับที่เป็นทุนการศึกษาให้พวกผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทะเบียนสมรสนะครับแม้ว่าจะสมรสแล้วนะครับอันนี้เป็นโฉนดที่ดินผืนแรกครับเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราสองคนนะครับ ก็ทำกันมานะครับแล้วก็ สร้างก่อร่างสร้างบ้านหลังนี้นะครับ คิดว่าถ้าเป็นท่านท่านรู้สึกไงครับ ความพยายามของคุณ3 ปี 4 ปีสร้างธุรกิจแล้ววันนี้มันกำลังก่อร่างสร้างเป็นรางวัลรู้สึกไงครับ ดีหรือดีมาก ดีมากๆนะครับ แล้วก็หัวหน้าคนงานหญิงของผมเธอทำงานดีมากๆครับเธอเฝ้าทุกวันเลยนะครับน้องลุงนะครับปรบมือให้ภรรยาผมหน่อยครับคุณลุง นี่คุณพ่อนะครับไม่ใช่ before บางคนบอกว่านี่ before นี่คุณพ่อนะครับ สมัยก่อนผมจำได้ครับตอนเด็กๆตอนวันเสาร์ผมจะรีบตื่นมาเพื่อดูการ์ตูนช่อง 9การ์ตูนใครเกิดทันบ้างครับ แล้วก็นั่งดูนั่งดูนั่งดู แล้วก็พอหลังข่าวใช่ไหมหลังข่าวก็จะมีการ์ตูนอีกเมื่อก่อนทอมแอนด์เจอรี่แล้วก็จะนั่งดูลบเล้าจะดูนะครับ วันนี้ผมเห็นคุณพ่อตื่นมาตอนบ่ายมานั่งดูมวยครับ แต่เปลี่ยนสถานที่จากบ้านเขาเป็นบ้านเรานะครับเป็นความรู้สึกอบอุ่นนะครับในหัวใจนะครับ กินข้าวบ้านเขามาตั้งแต่เล็กจนโตแต่วันนี้เขามากินข้าวบ้านเราดีไหม นะ คือยังคิดอยู่เลยครับถ้าไม่ได้เจอธุรกิจเอายองผมไม่รู้จะสร้างแบบนี้ได้เมื่อไหร่ในชีวิตนะครับผมเมื่อเอายองอีกทีหนึ่งนะครับ เอายองดีไหม ผลิตภัณฑ์เอายองดีไหมครับ ผมว่าผมไม่ต้องพูดนะ หล่อไหม <laughs> หล่อมากๆนะครับเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับแม้กระทั่ง ในหนึ่งในนี้คือภรรยาผมครับคนไหนทราบไหมครับ คนที่สองนับจากซ้ายหรือขวาครับ คนที่สองนับจากขวานะ คุณลุงนะครับคนนี้นะ หลังจากใช้ยองเป็นไงครับ นี่ธุรกิจนี้มอบนางฟ้าให้ผมนะครับปรบมือให้ผลิตภัณฑ์เอายองด้วยนะครับ ที่สำคัญครับเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า บางคนทำธุรกิจอาวิยองครับรายได้หลักแสนอาจจะไม่ได้มากเหมือนทำธุรกิจอื่นนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเวลา บางคนบอกโอ้ย เนี่ยเราทำธุรกิจนั้นนะเราได้มากกว่านายอีกผมบอกไม่เป็นไร ลองแข่งกันหยุดงานไหมล่ะ จริงปะ นักธุรกิจอื่นรายได้เขาดีจริงนะแต่ไปเนี่ยพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศครับเดือนที่แล้วก็เพิ่งไปคุนหมิงมา ผมไป เนี่ยเขายกโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยนะโรมมิ่งยกตลอดเวลาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม้เข้ายังโอ้ยมันยังไม่โอ้แก้ปัญหาตลอดเวลา นะครับแต่ธุรกิจนี้ให้อิสรภาพกับคุณได้จริงๆนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ผมตื่นเต้นมาหลายรอบแล้ว ตื่นเต้นแรกอยากมีรายได้หลักแสนนะครับอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากโน่นอยากนี้วันนี้ เอายองก็มีสิ่งตื่นเต้นใหม่ให้ผม นะครับผมยืนพูดอย่างเงี้ยบ่อยแล้ว นะครับในประเทศไทย ความฝันครั้งต่อไปของผมก็คือผมจะไปยืนพูดแบบเนี้ยที่ต่างประเทศ จริงๆก็ได้พูดแล้วหลายครั้งนะครับแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจเครือข่ายเขาจะโตมาจากฝั่งอเมริกาใช่ไหม ผ่านมาเป็นสิบสิบประเทศแล้วก็มาประเทศไทยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยครับที่เราได้เป็น downline ของคนทั่วโลก แต่วันนี้นะครับ Unilever ใหญ่ไหม ใหญ่เปิดที่ไหนที่แรกนะ ประเทศไทยคุณจะพลิกประวัติศาสตร์กลายเป็น upline ของคนทั่วโลกเมื่อก่อนคุณนั่งฟังมีคนมาพูดภาษาอังกฤษแล้วมีล่ามแปลต่อไปคุณไปพูดภาษาไทยแล้วคุณจะมีล่ามแปลเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนดีไหม สุดท้ายนะครับวันนี้อยากจะฝากนะครับ อิสรภาพทางการเงินและเวลาอยากได้กันไหมครับ อยากจริงเปล่า ทำไมเสียงเบาอยากไม่อยาก ผมขอยืนยันครับอิสรภาพทางการเงินและเวลาของทุกท่านเป็นจริงแน่นอนในชาตินี้ ย้ำนะในชาตินี้ชาติไหนนะ ชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้านะครับถ้าคุณศึกษาจริงลงมือทำจริงกับธุรกิจอวยองนะครับพวกเราทำได้ทุกท่านก็ทำได้วันนี้สวัสดีครับ
คุณเด่นอนันต์ยอดราชครับ